สวัสดีครับคุณผู้ชม เครื่องตัดหญ้าครับบางครั้งเราขันน็อตอะไรที่มันยากนะครับ แล้วก็มา apply ได้ครับ มาดูกันเราจะ apply แล้วก็ตัดบางส่วนออกอย่างไรนะครับ โดย เครื่องยนต์เราจะใช้งานได้ดีอยู่นะครับ มาดูครับว่าเราจะตัดอะไรออกครับ นี่คุณผู้ชมด้านนี้คุณผู้ชม ด้านนี้นะครับ เราจะขันน็อตเจ้าตัวนี้ออกนะครับ น็อตเจ้าตัวที่ตัวปิดเปิดนี่ครับติดเปิดน้ำมันนี่ครับ มันติดตรงนี้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะสอดพวก ไขควงมันยากครับท่านผู้ชมดูครับ นี่ครับ มันยากมากครับ เราจะตัดตรงนี้ออกเลยครับ เพราะตัดตรงนี้ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้เสียหายอะไรนะเครื่องยนต์ก็ทำงานได้ดีอยู่ครับ เจ้าตัวนี้นะครับ เราจะ ทดลองตัดเพื่อจะขันน็อตให้ง่ายขึ้นนะครับ เครื่องมือตัดก็จะเป็น เจ้าตัวนี้ครับ ลองตัดดูครับคุณผู้ชม เผื่อเราจะทำงานง่ายขึ้นนะครับ ดึงตรงนี้ไปก่อนเดี๋ยวตัดสายนี้ขาด คุณผู้ชม นี่ครับ อย่างนี้เราก็จะขันน็อตง่ายครับแบบนี้ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ อย่างนี้เราก็ขันน็อต เจ้าตัวนี้ง่ายครับ เพราะว่า สบายเลยนะครับ ตัดแค่นี้เองครับ ก็ถือว่าสะดวกสบายแล้วครับท่านผู้ชม อย่าให้มีคมครับเราก็ลบคมหน่อยครับ ทำลบคม <laughs> เดี๋ยวบาดมือเราครับ เอาเสร็จแล้วเรียบร้อยครับคุณผู้ชม นี่ก็รับลบมุมใช่ครับ นี่ครับของเดิมนะครับ ทำยังไงก็ได้ไม่ให้บาดมือเรานะครับเวลาเราทำงาน ตัดอย่างนี้ก็สบายครับคุณผู้ชมดู ตอนนี้เราจะขันน็อตตัวนี้ง่ายแล้วครับ ที่เราจะล้างคาบูนะครับ เราจะขันแล้วครับ นี่ครับขันจากตัวนี้ออกสองตัวนั่นเองครับ โอ้ตาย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 เดี๋ยวรั่ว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  ไม่ใช่ตัวนี้ ลืมไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้คุณผู้ชม ตัวด้านในตัวด้านใน ตัวด้านในนี่ <laughs> ด้านใน <laughs> ตัวด้านในครับไม่ใช่ด้านตัวนี้มันข้างนอก ตัวนี้ครับในตัวในครับสองตัวในนะครับ นี่คุณผู้ชม เดี๋ยวนี้ก็ง่ายแล้วครับ จะต้นน็อตตัวนี้สองตัวนี้เราไม่ต้องออกก็ได้นะครับคุณผู้ชม หรือจะออกก็ตามใจครับคุณผู้ชม นะครับ เวลาเราใส่ก็เข้าไปง่ายนะคุณผู้ชม เอาออกก็ได้เนาะ ออกก็ได้ครับไม่เป็นไรสองตัวนี้ครับ นี่ครับ ออกง่ายแล้ว ได้แล้วครับผมก็คิดอยู่หลายวันแล้วครับว่าจะ ขันยังไงสะดวกตัดตัวนี้ออกเลย <laughs> ถ้าเราซื้อมาใหม่ตัดทิ้งเลยครับคุณผู้ชม ตัวนี้ไม่มีประโยชน์อะไรครับนี่ตัวนี้มันก็ติดไว้นะครับ เราไม่ต้องดึงยางท่อ ก๊อกนี่ออกครับเพราะยางท่อก๊อกออกบางครั้งประกอบยากนะครับนี่เราจะล้างคาบูส่วนนี้นะครับ อย่างนี้เราก็ ขันคาบูออกเลยนะครับ ขันคาบูก็มีหลายคลิปนะครับว่าที่ผมรีวิวไปนะครับคงไม่ดูแล้วเนาะ <laughs> เพียงแต่ว่าจะขันน็อตตัวนี้สองตัวนี้ออกยังไงก็ตัดตัวนี้แค่นั้นเองครับ วิธีง่ายๆไอ้จากตัวนี้ก็ ขันปกติเหมือนที่ผมรีวิวไปนะครับ ขันออกนะครับ เดี๋ยวขันให้ดูก่อนครับขันให้ดูก่อน กันสองตัวนี้ออก มันก็ค่อยนี้ครับเจ้าตัวนี้กันก็ นี่ผู้ชม เจ้าตัวนี้มันก็ติดตัวนี้ไว้นะครับ อันนี้สายยางมันเป็นสายยางเราไม่ต้องออกครับบางครั้งมัน เราใช้ไปนานๆ มันคล้ายๆประกอบตัวนี้ยากครับ แล้วก็ขันแค่นี้อันนี้ก็ไว้อย่างนี้นะครับ เวลาประกอบก็ประกอบง่ายครับ เราล้างก็ล้างตัวนี้แค่นั้นเองนะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่า ไฮไลท์จริงๆก็คือตัดตัวนี้ออกนั่นเองครับ นี่ครับตัดทิ้งไม่มีประโยชน์อะไรครับ ทิ้งไปเลยครับ ถ้าได้มาใหม่ๆนะถ้าเป็นเครื่องยนต์แบบนี้นะครับ แล้วครับคลิปนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังแบบนี้นะครับ คลิปนี้ก็คงจะล่ำลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์ครับ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับบ๊ายบายครับ